ทวารวดีเกมส์เปิดยิ่งใหญ่ ฟุตบอลคู่ประเดิมหมอนทองวิทยาสายมิตรศึกษาดุเดือด สายมิตรดวลโทษคว้าชัยต่อหน้าแฟนกีฬาแน่นสนาม ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี จัดพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 45 รอบคัดเลือกนักกีฬาตัวแทนระดับเขตการแข่งขันที่ 2 ทวารวดีเกมส์ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 30 พฤศจิกายน 2568 โดยมีนักกีฬา เจ้าหน้าที่ และผู้ฝึกสอนเข้าร่วมกว่า 3,470 คน จาก 9 จังหวัดในเขตการแข่งขันที่ 2 อันได้แก่ ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว จันทบุรี ตราด ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง สมุทรปราการ เข้าร่วมการแข่งขันด้วย พิธีเปิด นายวีรพันธ์ ดีอ่อน ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี มอบหมายให้นางจารุณี กาวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานในพิธี โดยมีนายธราพงษ์ รักขนาม ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปราจีนบุรี กล่าวรายงานต่อประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนร่วมงานเป็นจำนวนมาก